ด้านล่างของเรานะคะรู้สึกว่าบรรยากาศได้อารมณ์เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต
ฮะ
ของ Academy Fantasia นั่นเอง
นะครับถือได้ว่าวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตครับผมโอ้โหวันนี้มาเชียร์ใครบ้างครับ
เชียร์ใครบ้างคะ ไปกับเต๋านี
เออ เออ่นะ
โอ้
คุณพี่ด้านหน้าบอกว่า
จ๋า จ๋าอย่าทำอะไรเราเราขอโทษเราพูดผิดไปแล้ว
เธอ
นะ
เธอต้องการอะไรหรือเปล่า
เอาประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาถึงแล้วนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนด้านหน้าแล้วจากนั้นค่ะจะได้รับตัวพาสปอร์ตนะคะเยี่ยมชมนิทรรศการของเราค่ะซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วนทั้งหมด9โซนด้วยกันหลังจากนั้นนะคะสแตมป์ให้ครบทั้งหมด9โซนนะคะแล้วก็มานั่งที่หน้าเวทีตรงนี้เพราะว่าความบันเทิงกำลังรออยู่แล้วค่ะ
ครับ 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 อ่ะนะครับ ครับ ว้าวนะครับก็นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปด้วยมาถึงตอนนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยครับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูงานในครั้งนี้ครับอาจจะเอ๊ะนอกจากงานที่นี่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเราสามารถเข้าไปดูที่ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ นอกจากนะคะงานที่นี่แล้วนะคะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะโครงการสร้างอนาคตไทย 2020 ของเรานะคะสามารถที่จะติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
ผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www.mot.go.th นั่นเอง
ครับ
และ www.thaigov.go.th ค่ะ
ครับ
และ www.facebook.com/ชัชชาติofficial นั่นเอง
นะครับก็สามารถติดตามได้ทั้ง 3เว็บไซต์เลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วงานนี้นะคะจัดขึ้นมาเพื่อที่จะต้อนรับค่ะเตรียมพร้อมให้กับประเทศไทยเข้าสู่กลุ่ม
นะ
AEC อย่างเป็นทางการ
นะครับถ้าพูดถึง AEC ครับไหนใครตอบได้บ้างว่า AEC มีประเทศอะไรบ้าง
ตอบได้ไหมคะ
นะ ตอบได้ไหม
AEC มีทั้งหมด10ประเทศประเทศอะไรบ้างขอสองคน
ตอบได้ไหม ไหน ใคร
ขึ้นมาเลยอย่ามีของรางวัลแจกให้ด้วยจ้ะ
ไหนใครตอบได้ครับเรามีของรางวัลให้ด้วยฮะ
ขึ้นมาเลยค่ะขอสองคนค่ะคนแรกมาแล้วนี
ขออีกห่นึ่งท่านครับหนึ่งท่านครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลมาแจกกันก่อนที่จะไปพบกับมินิคอนเสิร์ตจากคุณเต๋า AF แล้วกับไบรท์ AF นั่นเองค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ
อีกหนึ่งคนค่ะ
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนเท่านั้นนะจ๊ะโอกาสดีแบบนี้ก่อนที่จะไปพบความบันเทิงกัน
เดี๋ยวก่อนครับ ที่เหลือนี่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่า AEC นี่มีประเทศอะไรบ้างนะ
เขารู้อย่างเดียวเนี่ยว่าไบร์ทเกิดวันที่เท่าไหร่มีงานอะไรต่อเต๋าเกิดวันไหน AF ปีไหนยังไงร้องเพลงอะไรบ้างนี่เขารู้หมด
รู้หมด
ใช่ไหมคะ
มา นะครับมาแล้วครับมาครับมีหนึ่งท่านมาแล้ว
อีกหนึ่งท่านค่ะเชิญค่ะขึ้นมาบนเวทีตบมือให้เพื่อนหน่อยแล้
โอ้โหฮะ
ว เยี่ยมมากเลยค่ะขึ้นมาบนเวทีเลยจ้า
นะครับต้องบอกว่าฮะ
มาพูดคุยกันก่อนกับท่านแรกดีกว่า
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตรงนี้เลยฮะ
ชื่อน้องอะไรคะ
สอนค่ะ
ลูกศรมาเชียร์ใครคะวันนี้
เชียร์พี่ไว้ค่ะ
เชียร์พี่ไบค์ค่ะ
พี่ไบร์ท ครับผม
ลูกศรค่ะลูกศรทราบใช่ไหมคะว่าประเทศในกลุ่ม AEC ของเรามีอะไรบ้างพี่ขอแค่คนละ5ประเทศ
ห้าประเทศ
5ประเทศนะเริ่มต้นที่ลูกศรก่อนละกันจากประเทศอะไรบ้างคะ
ประเทศแรกเลยค่ะ ประเทศไทยค่ะ พม่า กัมพูชา เขมร ลาวค่ะ
ไทยพม่ากัมพูชาเขมรลาวถูกต้อง
เขมรลาว ครับผม
ถัดมาค่ะมาพูดคุยกันต่อนะ ชื่ออะไรจ๊ะ
กลัวค่ะ
น้องบัวนะคะ น้องบัวมาเชียร์ใครคะวันนี้
น้องบัว
มาเดินงานค่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาเชียร์
ว้าว
ไม่รู้จักว่าใครมา
เราเจอแฟนคลับเราสองคนบ้างแล้วคราวนี้
เออ
มาน้องบัวค่ะ อีก 5 ประเทศที่เหลือนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของ AEC คืออะไรบ้างคะ
อินโดนีเซีย
ครับ
อินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
บรูไน
บรูไน
ดารุสลามเอามาเลเซีย
มาเลเซียค่ะ
ฮะ
แล้วก็บรูไน
สิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์ไปแล้วปะ
เออ
เวียดนาม
เออ
ยังค่ะ โอเค ครบค่ะ7ประเทศ
เดี๋ยวมาพูดคุยนิดนึงมาเดินงานแล้วเนี่ยในงานมีนิทรรศการได้ไปดูยังครับ
AEC ของเรา
เดินไปดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
เขาเก็บหมดแล้ว
อะไรเขาเก็บหมดแล้วยัง
เขายังไม่เก็บไปถึงข้างล่างป่ะโอท็อปป่ะ
ข้างล่างแต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่ดู
อ๋อยังไม่ได้ดู
อ๋อ ข้างล่างที่เขาเริ่มเก็บเพราะว่ามันมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศนิดนึงนะคะก็เลยต้องมีการทยอยเก็บแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีจำหน่ายอยู่ทั้งวันนะ
ฮะ ครับ ฮะ
ลองหาเพิ่มเติมได้ส่วนด้านนิทรรศการของเรานะคะก็อย่าลืมไปเยี่ยมชม
ยังมีอยู่ครับถึงประมาณ6 โมงเย็น
ค่ะ
ครับผมฮะก็ยังไงอย่าลืมไปเดินดูนะดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วอย่าลืมไปเดินดูไม่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามอบเสื้อให้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะที่สนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมนะคะหรือว่าอยากทราบเกี่ยวกับโครงการสร้างอนาคตไทยของเรานะคะสามารถที่จะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้กับวันสุดท้ายค่ะถึงเวลา
ฮะ ครับ
6 โมงเย็นนะคะ
ครับผม
รวมไปถึงเว็บไซต์ของเราค่ะ www.mot.go.th ค่ะแล้วก็
นะครับต้อง ฮะ
www.thaigov.go.th นะคะ
ครับผมฮะนะครับน้องบัวครับเดินแบบบิดเป็นเลข8เลยฮะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะ ครับ